ตะนาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สอง หรือสามดีครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จแล้วก็เลือกบทเพลงเลยนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีๆขึ้นละ ยอดเยี่ยมนะครับ อย่างแรกคุณต้อง ศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยครับ มีความครีเอทีฟนิดนึง มีความผู้นำหน่อย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณปังพอตัวอย่างน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะมาที่ชุดที่สองนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ และปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่อารมณ์แรง และมี mindset แบบคนสำเร็จคุณหน่อย และเด็ดเดี่ยวในเป้าหมายที่แท้จริงคุณให้ดี แล้วสิ่งที่ช่วยคุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะคะ มาที่ชุดที่สามนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงบริหารเสน่ห์หน่อยจิตใจเข้มแข็งนิดนึง รับรองสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณปังโคตรมากโคตรสุดๆอย่างน่าสนใจเช่นเดียวกันครับ ก็ข้อมูลก็จะมีปานี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดโปรด กดเปย์ขวาแจ้งด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามที่จากเรารบกวนก็ติดตามช่องจัดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวครับผมอาจารย์จีรพัชร์เกี่ยวกับหมอรู้นี่ สวัสดีครับ